Set นะคะ subset แล้ว power set เรื่องใหม่ อ่ะ จดเลย subset เรากำหนดเซต A มา เซต A มีสมาชิกกี่ตัว 3 ตัว เซต B มีสมาชิก 5 ตัวนะคะ เซต A มีสมาชิก 3 ตัว เซต B มีสมาชิก 5 ตัว เว้นไว้1บรรทัดนะคะ เว้นไว้ตอบ ทำงานให้เรียบร้อยนะคะ ดูจากคลิปมีเวลาเปิดดูเลื่อนดู ทำให้เรียบร้อย อย่าส่งงานมาเขียนไม่เรียบร้อย รู้เลยว่า ไม่ได้ดูแล้วก็ส่งมาให้ครู ดูไม่ทันเมื่อวานไม่ได้เรียนในที่ครูส่งไปให้ ครูส่งไปให้ตั้งแต่ครึ่งวันเช้า ครึ่งวันบ่ายก็น่าจะดูเสร็จ ครูมีคลิปอยู่2คลิป อันนึงครึ่งชั่วโมง อีกอันนึง10กว่านาทีเอง ใช้เวลา1ชั่วโมงในขณะที่เพื่อนเรียน2ชั่วโมง ถ้าทำมาจากบ้านมันน่าจะดูให้เรียบร้อยได้ สับเซตนะคะ สับเซตมีลักษณะเป็นยังไง คุณมี2เซต เซต A เซต A 1 2 3 เซต B 1 2 3 4 5 สังเกต เซต A เซต A ที่เรามี 1 2 3 กับเซต B ที่เรามี 1 2 3 4 5 สมาชิกของเซต A ทำไมคะ น้อยกว่า นอกจากน้อยกว่าแล้วยังทำไมอีก สมาชิกในเซต A ยัง อยู่ในเซตอะไรด้วย เซต B ทุกตัวเลยเห็นไหมคะ สมาชิกในเซต A ทุกตัวเลยอยู่ในเซต B เปรียบเทียบกันระหว่างเซต A กับเซต B เซตไหนใหญ่กว่า เซตไหนเล็กกว่า เซต B ใหญ่กว่า เซต A เล็กกว่า เมื่อเซต A เล็กกว่าและเซตสมาชิกทุกตัวของ A สมาชิกทุกตัวของ A ยังเป็นสมาชิกของเซต B เราเรียกเซตลักษณะนี้ว่าสับเซต เซตเล็กจะเป็นสับเซตของเซตใหญ่ เรียกว่า A เป็น เรียกว่า A เป็นสับเซตของ B เรียกว่า A เป็นสับเซตของ B เราดูว่าจะเป็นสับเซตหรือไม่เป็นสับเซตเปรียบเทียบก่อน เซตไหนเล็ก เซตไหนใหญ่กว่านะคะ เซตที่เล็กกว่ามีจำนวนสมาชิกน้อยกว่า จะต้องเป็นสับเซตของเซตที่มีขนาดใหญ่กว่า กำหนดเซต C 2 4 6 8 เซต D 1 2 3 ใครใหญ่ใครเล็ก เซต B เซต B ออกขอโทษ เซต D เซต D ใหญ่กว่าเซต C เพราะฉะนั้นเซต C เป็นอะไร เซต C เป็น สับเซตของ D นะคะ เซต D เป็นสับเซตของ D เซต C จะเป็นสับเซตของ D ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัว ต้องสมาชิกทุกตัวนะ ที่อยู่ใน C ต้องอยู่ในไหนด้วย ต้องอยู่ใน D ด้วย ถ้าครูมีเซต E ถ้าครูมีเซต E เซต E ครูมี 0 2 4 6 8 เซต E เป็นสับเซตของ D หรือไม่ D กับ E อะไรใหญ่กว่า D ใหญ่กว่า E เล็กกว่าอ่ะถ้าครูบอกเมื่อกี้ E ก็ต้องเป็นสับเซตของ D สิ ได้ไหม ไม่ได้ เพราะมีอะไรโผล่เข้ามา มีศูนย์โผล่เข้ามา สมาชิกทุกตัวของ E ไม่อยู่ใน D ดังนั้น E จึงไม่เป็นสับเซตของ D นะคะ จะเป็นสับเซตได้ต้องมีสมาชิกทุกตัวนะ ต้องมีสมาชิกทุกตัวอ่ะต่อนะคะ สับเซตนิยาม นิยามคณิตศาสตร์ ภาษาทั่วไปคำว่านิยามคือคำแสดงถึงคำว่าความหมายนะคะ ความหมายของสับเซต แต่คณิตศาสตร์จะใช้คำว่านิยามแทนคำว่าความหมาย สับเซตคืออะไร นิยามของสับเซตนะคะ เซต A จะเป็นสับเซตของ B ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวของ A ต้องเป็นสมาชิกของเซต B เขียนสัญลักษณ์แทนเซต A เป็นสับเซตของเซต B ก็ต่อด้วย A A เป็นสับเซตเครื่องหมายสับเซตนะคะ A เป็นสับเซตของ B คล้ายๆสัญลักษณ์การเป็นอะไรคะ คล้ายๆสัญลักษณ์การเป็นสมาชิก ถ้าการเป็นสมาชิก เป็นคล้ายตัว E มีขีดตรงกลาง สับเซตมีไหม สับเซตไม่มีขีดตรงกลางนะคะ สับเซตจะคล้ายตัว C แทน ใช้ให้ถูกนะ มี2เครื่องหมายแล้วนะ ถ้ามีขีดตรงกลางแสดงว่าการเป็นสมาชิก ถ้ามีตัวเดียวแสดงว่าเป็นสมาชิกเฉยๆ เอ้ยขอโทษ เป็นสับเซตนะคะ เป็นสับเซต ถ้าไม่เป็นสับเซตล่ะ อันนี้เป็นสมาชิก ถ้าไม่เป็นสมาชิกก็ขีด ถ้าไม่เป็นสับเซตล่ะ ก็อะไรเหมือนกัน ขีดเหมือนกันนะคะ ขีดเหมือนกัน เส้นข้างหน้านะคะ เรามีเส้นข้างหน้าเมื่อวานแบบฝึกหัดถูกผิดเหมือนกัน จากเส้นข้างหน้าขีดเส้นมาประมาณ1เซน เอาไม้บรรทัดขีดนะคะ อย่าเอามือลาก แล้วเขียนข้อ1ดูให้ตรงกันนะคะ ดูให้ตรงกัน จงบอกว่าข้อความใดต่อไปนี้ถูกต้องข้อใดไม่ถูกต้อง อ่ะ6ข้อแรก6ข้อแรก ข้อ1ข้อ1สมาชิกมีใครบ้าง สมาชิกมีใครบ้าง มี2มี3มี4มี5เฉยๆไหมตัวนี้ ไม่ใช่นะคะตัวนี้คือเซตของ5เซตของ6เซตของ5กับ6มีสมาชิกกี่ตัว1 2 3 4 5 6เซตนี้มีสมาชิก6ตัว อยากรู้ว่าข้อ1เซตของ2เป็นสับเซตของ A ใช่หรือไม่ ถูกหรือผิด
ผิด
ผิดเพราะ
เพราะมันไม่ใช่
สับเซตคืออะไร สับเซตคือ สมาชิกทุกตัวที่อยู่ในเซต A ต้องอยู่ในเซต B จะเป็นสับเซตได้ต้องเป็นอะไรคะ ต้องเป็นอะไร อ่ะย้อนกลับไปดู จะเป็นสับเซตได้ต้องเป็นอะไร ต้องเป็นเซต จะเป็นสับเซตได้ต้องเป็นเซตก่อนอย่างแรกนะคะ ต้องเป็นเซตก่อน ถ้าเป็น5เฉยๆ5ใช่เซตไหม เขียนเฉยๆ เขียนเฉยๆ5ใช่เซตไหม ไม่ใช่ ถ้าจะเป็นเซตได้ต้องมีเครื่องหมายปีกกานะคะ ต้องมีเครื่องหมายปีกกา เพราะฉะนั้นจะเป็นสับเซตได้ตัวของมันต้องเป็นเซตซะก่อนนะคะ ตัวของมันต้องเป็นเซตซะก่อน อ่ะ ครูมีเซต A 2 3 4 เซตของ5 เซตของ6 เซตของ5กับ6ครูถามว่าเซตของ2เป็นสับเซตของ A ใช่หรือไม่ เป็นเซตหรือยัง เป็นเซตหรือยัง ตัวนี้2เป็นเซตไหม
เป็น
เป็นเซตแล้วก็สามารถเป็นอะไรได้ เป็นสับเซตได้ เมื่อ2เป็นเซตแล้วจะเป็นสับเซตของ A หรือไม่ต้องไปดูก่อนว่า2อยู่ใน A หรือเปล่า 2อยู่ไหม
อยู่
2อยู่ใน A และ2ก็เป็นอะไรด้วย เป็นเซต เพราะฉะนั้นเซตของ2เป็นสับเซตของ A ถูกหรือผิด ถูก ข้อ1ถูก จำ concept ให้ได้นะคะ จะเป็นเซต จะเป็นสับเซตได้ต้องเป็นอะไรมาก่อน ต้องเป็นเซตมาก่อน เป็นเซตแล้วต้องอยู่ในเซตที่โจทย์กำหนดให้มาถึงจะเป็นสับเซตได้นะคะ ข้อ2 3 3 เป็นเซตหรือยัง
เป็น
เป็นแล้วเซตของ3เซตของ3อยู่ใน A ไหม 3 อยู่ใน A เพราะฉะนั้นเซตของ 3 เป็นสับเซตของ A ถูกหรือผิด ถูกนะคะ ถูก ข้อ 3 4 เป็นสับเซตของ A ผิดเพราะ ยังไม่เป็นเซต เมื่อมันไม่เป็นเซต มันเป็นสับเซตของใครไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้น 4 ไม่เป็นสับเซตของ A ข้อ 4 4 มาอีกแล้ว 4 ไม่เป็นสับเซตของ A 4 เป็นสมาชิกของ A ใช่หรือไม่ ใช่ไหมคะ ใช่ ถ้าเป็นสมาชิกจำเป็นต้องมีเซตมาห่อหุ้มไหม ไม่ ถ้าตรงนี้กับตรงนี้ ถ้าตรงนี้กับตรงนี้เขียนเหมือนกัน แสดงว่าเป็นสมาชิก ข้อ 4 ถูก ข้อ 5 เซตของ 5 เป็นสมาชิกของ A เซตของ 5 เป็นสมาชิกของ A ทำไมไม่เป็นสับเซตล่ะ ก็มันเป็นเซตมันน่าจะเป็นสับเซตนะ เพราะอะไร เพราะว่าในเซต A 5 อยู่เฉยๆไหม ไม่อยู่ 5 มีอะไรมาห่อหุ้ม มีปีกกามาห่อหุ้ม เพราะฉะนั้นเมื่อเอา 5 ยกมาเป็นสมาชิกก็ต้องเอาอะไรมาด้วย เอาปีกกามาด้วย เพราะฉะนั้นเซตของ 5 เป็นสมาชิกของ A เฉยๆ ยังไม่ถึงสับเซต จะถึงสับเซตได้ต้องเป็นข้ออะไร ต้องเป็นข้ออะไรคะ ข้อ 6 เซตของ 5 อยู่เฉยๆ จะเป็นสับเซตได้ต้องมีปีกกาหุ้มมาอีกกี่ครั้ง 2 ครั้ง มีอยู่แล้ว 1 ตัว ต้องหุ้มมาอีก 1 ตัวเป็น 2 ปีกกาถึงจะเป็นอะไรได้ สับเซตได้ เพราะฉะนั้นข้อ 6 ถูก สับเซตจะเป็นสับเซตได้ต้องเป็นอะไรก่อน ต้องเป็นอะไรก่อนคะ ต้องเป็นเซตก่อนนะคะ ต้องเป็นเซตก่อน หน้านี้ใครยังไม่เสร็จ มีไหม เมื่อกี้ข้อ 6 นะคะ ข้อ 7 จากข้อ 7 ไปทำเอง จากข้อ 7 ไปทำเองนะ ข้อ 7 ถึงข้อ 18 นะคะ ครูสั่งงานไปในกลุ่มไลน์ รู้แล้วทุกคนนะคะ ทุกคนอยู่ในกลุ่มไลน์นะ ชิ้นงานชิ้นที่1นะคะ สั่งไปแล้วในกลุ่มไลน์นะ